แฟนหายไปหลายวันนะครับไม่แชทหานะครับเราทักไปไม่อ่านนะครับแก้ยังไงดีคะนะครับปกติเราก็ไม่ตามไม่ง้อนะครับเขาก็กลับมาง้อเองทุกครั้งแต่ในระยะยาวก็อาจจะต้องเลิกกันขาดคนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ๆเงียบไปหนึ่งครับมีอะไรบางอย่างแน่นอนครับ ไม่งอนคุณ ก็มีคนใหม่มี2ปัจจัยเนี่ยสองครับถ้าเกิดว่าทุกครั้งที่เขาเงียบไปแล้วอยู่ๆมันกลับมาแสดงว่าอะไรครับมันแค่กำลังมีปัญหากับคนใหม่ครับถ้าคุณอยากให้เขากลับมาหนึ่งครับคุณต้องทำให้เขาคิดผิดที่ทิ้งคุณไปครับสองครับคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีใครดีเท่ากับเราอีกแล้วครับสามครับถ้าคุณยิ่งอยากให้เขากลับมาคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเรานี่แหละคือคู่แท้ของเขาครับคุณต้องทำให้สมองของอีกฝ่ายเกิดเอฟเฟกต์3อย่างนี้ข้อห้ามอะไรบ้างครับที่ห้ามทำดู story ครับถ้าคนคนหนึ่งไม่ค่อยตอบแชทคุณไม่อ่านอะไรต่างๆพวกนี้แล้วคุณไปดู story ยิ่งยากในการแก้เพราะอีกฝ่ายจะเห็นว่าคุณไม่มีทางไปแล้วก็ไม่มีใครเอา2ครับห้ามทักไปซ้ำๆครับเพราะยิ่งทักมากเท่าไหร่ยิ่งดูไร้ค่ามากเท่านั้นยิ่งทักมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นของตายมากเท่านั้นครับ3ครับห้ามครับทักหาคนรอบข้างของเขาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณอยากให้ใครกลับมานะอย่าไปทำเรื่องเหล่านี้ครับ เพราะมันยิ่งทำให้ทุกอย่างดูแย่ไปหมดเลย คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาทแต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 199 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_29 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ